สวัสดีครับ ผมออฟวิโปนะครับ พบกับช่อง SHOP OFF VPRO อีกแล้ว วันนี้เนี่ยเราจะนำเสนอเกี่ยวกับรถ Civic ตาโตเป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่เอามาจูนนะครับ หลักๆ คือลูกค้าเอามาจูน แต่ว่าเนื่องด้วยที่ว่าเรื่อง maintenance ซ่อมบำรุงอะไรอย่างเงี้ยครับ รายละเอียดตรงนี้ลูกค้าก็ไม่สามารถที่จะบอกเราได้ทั้งหมด ทีนี้เนี่ยเราก็เลยต้องเช็คก่อนจูนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราต้องเช็คอะไรบ้าง คือคันนี้เป็นลูกค้าใหม่ แล้วก็อยู่ไกลด้วย มาจากปราจีนก็ไกลสำหรับผมนะ ไม่รู้กี่โลประมาณ 200 โลมั้ง มาดูว่าอันนี้มันเป็นตาโตตัวแรกนะฮะ มันจะเป็นเครื่องที่แบบจานจ่ายเป็นอย่างเงี้ย หรือที่เขาเรียกว่า D6Y4 นะ ดูเลขเครื่องมันแต่มันจะไม่ได้บอกว่าเป็น D6Y4 นะ มันจะเป็น CVP นะครับ แต่เครื่องตัวนี้เป็น 1,600 แน่นอน ส่วนรายการของคันนี้เนี่ยก็คือ maintenance ซ่อมบำรุงนะครับ ของเหลว ตรวจเช็คของเหลว แล้วก็รอบๆเครื่องนะครับ เช็คจุดรั่วซึมของระบบหล่อเย็น แล้วก็พวกน้ำมันเครื่องต่างๆ ที่มันเยิ้มหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วที่สำคัญเลยคือ maintenance ชุดสายพานหน้าเครื่องใหม่หมดเลย ปั๊มน้ำ ลูกรอก ซีลแคม ซีลข้อเหวี่ยง สายพานหน้าเครื่อง 3 เส้น ลูกปืน ลูกรอกตั้งสายพานคอม หลักๆชุดหน้าเนี่ยยกหมดเลย ฝั่งนี้เนี่ยเครื่องก็ค่อนข้างแห้งนะ จะมีเป็นคราบดินคราบอะไรนิดหน่อย แต่ว่าคันนี้เนี่ยสังเกตอย่างหนึ่งก็คือองศาไฟจุดระเบิดนะครับ ตั้งมาค่อนข้างที่จะสุดเลย ปกติจานจ่ายเนี่ยตามอ่อนย้อนแก่ ถ้าใครจะตั้งเองหรืออะไรก็สามารถตั้งได้ในระดับหนึ่งนะครับ ตั้งแก่ไปก็ไม่ดีนะ มันก็จะไฟเคกนะครับ มันก็คือไฟแก่เกินไป ดูได้จากตรงนี้เลย เห็นร่องไหมเนี่ยบิดไปทางซ้ายจนสุดเลย ด้านขวาก็จะเหลือร่องเยอะ แปลว่าจานจ่ายเนี่ยหมุนไปทางซ้าย ซ้ายเนี่ยคือทวนเข็ม ก็คือย้อนเข็มนาฬิกา ก็คือค่อนข้างแก่ ก็เดี๋ยวเราต้องเช็คอีกทีหนึ่ง แต่ว่าคันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าจานจ่ายชุดนี้มันจูนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนจานจ่ายแล้วก็ปรับเซต calibrate ทุกอย่างใหม่หมด แล้วก็มาดูเลยเรื่องของกล่อง ECU ของคันนี้ กล่อง ECU คันนี้ก็จูนไม่ได้นะ อันนี้เป็น D6Y4 กล่องมันจะเป็น 2 ปลั๊กนะครับ ผมเรียกมันว่า OBD 0 อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้ก็ต้องแก้ wiring อันนี้คือต้องแก้ wiring เลย แล้วทำ wiring หน้าปลั๊กใหม่ถึงจะจูนได้ ก็หลักๆของคันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนกล่อง ECU ไปเลย กล่องรหัสอะไรก็ได้นะ ที่มันจูน ROM ได้ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา คลัตช์เดิมๆ นุ่มๆเลย แต่ว่าคือทุกอย่างเนี่ยเอามา maintenance แล้วก็จูนเนี่ยเพื่อที่ว่าเจ้าของอยากให้รถขับสบายขึ้นนุ่มนวลขึ้น อัตราเร่งดีขึ้นนะครับ มีกำลังมากขึ้น โดยที่เราไม่ได้รื้อเครื่องนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาเช็คระยะห่างวาล์วตั้งใหม่อยู่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ test น้ำก่อน คันนี้เขาต่อพัดลมตรงมาอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวเปิดดู การต่อพัดลมตรงจริง ๆ แล้วมันก็ทำให้พัดลมเสียเร็วขึ้นนะ แต่ว่ามันดีกับเครื่องยนต์ตรงที่ว่าอุณหภูมิมันไม่สูงจนเกินไปแล้วก็ไม่สูงเป็นเวลานานนะครับ เพราะว่ามีพัดลมทำงานช่วยระบายความร้อนแลกเปลี่ยนเอาความร้อนออกไปจากหม้อน้ำอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะไม่มีวาล์วน้ำด้วยนะครับ ก็เลยเดี๋ยวลองไล่น้ำดูเช็คก่อนว่ามันมีฟองไหมในระบบ เติมน้ำก่อน อันนี้เนี่ยรถเข้ามาเป็นน้ำเปล่าอยู่แล้วนะ จริงๆแล้วเดี๋ยวพอเคลียร์ทุกอย่างเตรียมรถก่อนจูนอะไรเสร็จเนี่ยผมจะใส่เป็นหล่อเย็น Honda นะครับ หล่อเย็นเนี่ยคุณสมบัติคือถ้าเราใช้หล่อเย็นดีๆของแท้อย่างเงี้ยอย่าง Honda ผมก็ใช้ Honda นะครับ รถบ้านก็ตัวเขียว รถแข่งก็สีน้ำเงินเป็น Type 2 อันนี้คือ Type 1นะครับ Type 1ก็จะถูกหน่อยแกลลอนหนึ่งก็ 300-400 ประมาณนี้ฮะ แต่ถ้าเป็น Type 2เนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยลิตรหนึ่งประมาณ 300 บาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ต่างกันนะ ตัวนี้มันเป็นตัวผสมน้ำแต่นั้นเนี่ยไม่รู้ว่าผสมน้ำหรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นขายลิตรต่อลิตรอะสีน้ำเงินแล้ว มันจะเป็นเมือกมากกว่าตัวนี้ ฟิล์มก็ได้ มันก็จะเคลือบระบบทางเดินน้ำทั้งหมดเลย สังเกตไหมว่าเครื่องที่มาจากญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอะพวกตาน้ำพวกท่อน้ำอะไรจะขาว ก็เพราะว่าเขาไม่ขาดเรื่องพวกนี้นะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราใช้หล่อเย็นตลอดเนี่ย มันก็จะรักษาทางเดินน้ำข้างในเนี่ยไม่ให้มันผุก่อนไวกว่าปกติ มันก็จะดีนะครับ เนี่ยมีเสียงดังแปลกๆ มันเป็นเสียงจางๆบางๆนิดๆอะครับ ตรงนี้สันนิษฐานว่าเครื่องตัวนี้ไม่เทคนะครับ ถ้าจะดังจากลูกเทคเนี่ยน่าจะยาก เพราะนั้นเนี่ยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นของเรื่องระยะห่างของวาล์วนะครับ พัดลมแรงดีนะครับ อย่างแรกเลยคือรถมาถึงเนี่ย ผมจะเช็คพัดลมก่อนเลย พัดลมเครื่อง เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวเลยเป็นหัวใจสำคัญเลยว่ารถแต่ละคันเนี่ยอุณหภูมิสูงมากสูงน้อยหรืออุณหภูมิปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคันนะอุณหภูมิไม่เท่ากัน 85 90 92 บางคันขึ้นไป 95 นะครับ ในรถรุ่นนี้ถ้า 95 ขึ้นไปเนี่ยถือว่าผิดปกติละการระบายความร้อนของพัดลมหม้อน้ำเนี่ยพัดลมอาจจะเบาไปทำให้ดึงความร้อนจากในหม้อน้ำเนี่ยออกไปเนี่ยไม่ดี แต่เนี้ยถือว่าลมยังแรงอยู่พัดลมเดิม standard บินเติมน้ำมันหรืออะไรก็ได้นะครับ เราก็หย่อนมันลงไปตรงกลางอย่างนี้เลย นี่เห็นไหม เนี่ยครับ อันนี้คือแรงเลย ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองเป็นผ้าดู เห็นไหม แต่ถ้าเกิดเป็นกระดาษเนี่ยพัดลมแรงหรือ drop ลง ยังไงกระดาษก็ปลิวอยู่ดีแต่ผมว่าอันนี้ผ้ามีน้ำหนักนะ เห็นไหมฮะ ดูองศาที่ผ้ามันปลิวนะครับ ถ้าเกิดพัดลม drop ใช้ผ้าแบบนี้ มันก็อาจจะร่วงลงมาอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ test เบื้องต้นได้ประมาณนึงแล้วก็เป็นการตรวจเช็คเบื้องต้นด้วยนะ เปิดแอร์ปิดแอร์คันนี้เป็นยังไงนะครับ อุณหภูมิที่ประมาณนี้นะครับ คันนี้เปิดแอร์ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ นะครับสาเหตุอีกอย่างหนึ่งก็คือเนื่องจากว่ามันไม่ได้มีโหลดเกียร์เข้ามาเพิ่มนะครับมีแต่โหลดคอมแอร์เพราะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับปัญหาพวกนี้ก็เลยยังไม่ค่อยเจอเหมือนรถเกียร์ออโต้นะครับ บางทีอาจจะมีฟองบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะว่า ในระบบเนี่ยมันมีปั๊มน้ำนะครับที่เป็นตัวปั่น ที่เจออาการอีกอย่างหนึ่งของรถคันนี้นะครับดูที่เครื่องนะพออุณหภูมิถึงอุณหภูมิทำงานปกติเนี่ย เห็นไหมรถจะมีอาการสั่นเล็กน้อย เห็นไหมฮะเวลาเปิดแอร์พอมีความร้อนปุ๊บความร้อนปกติเข้ามาเนี่ยแล้วพอเปิดแอร์เนี่ยเครื่องมันจะเริ่มสั่นละ เห็นไหมครับเดี๋ยวคันนี้เนี่ยตอนจูนก็จะหายหมด อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวลองฟังดูว่าคันนี้เคกป่ะ ไม่เคกนะครับ ไม่มีเสียงเคกนะครับอันนี้คือฟังแบบคร่าวๆนะฮะนี่พอถึงอุณหภูมิทำงานปุ๊บเปิดแอร์รอบจะอยู่ประมาณ700กว่าๆเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเกิดวิ่งใช้งานจริงๆหรือรถติดในกรุงเทพนะฮะรอบจะต่ำลงกว่านี้อีกหน่อยนึงประมาณสัก50รอบอะไรเงี้ยฮะตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะปรับแก้นะครับตอนจูนให้เสร็จเลยเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือซ่อมบำรุง maintenance ชุดสายพานแล้วก็เตรียมระบบจูนนะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวมีใส่ header ด้วยก็เดี๋ยวเราสั่ง header มาแล้วเราก็ไปติดตั้งที่ร้านท่อกันเพราะว่ารถแต่ละคันเนี่ยท่อเสียเนี่ยอาจจะมีการแก้หรือซ่อมผุซ่อมอะไรตัดต่อมาองศาอาจจะเปลี่ยนไปนะครับสั่ง head สำเร็จอาจจะใส่ไม่ได้เลยก่อนรื้อเดี๋ยวเราจะเช็คกำลังอัดให้ก่อนนะครับ หัวเทียนเป็นอีริเดียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนหัวเทียนนะแต่เดี๋ยวตั้งเขี้ยวหน่อยนะครับ
พี่ถือเฉยๆได้ไหม
มันร้อน
แล้วพี่ไปเอาผ้ารอง
ปัดโถอ่ะเช็คกำลังอัดนะ นี่ก็เป็นรายการอะไหล่ทั้งหมดนะครับที่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใส่เข้าไปในรถคันนี้นะครับก็มีพวกกรองลูกรอกสายพาน timing อันนี้คือปั๊มน้ำนะเครื่อง1,600ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นเฟือง2ชั้นเขาเรียกเฟือง2ชั้นนี่ก็พวกซีล cam ซีลเข้าเหวี่ยงหน้านะครับก็เนี่ยพื้นฐานมีประมาณนี้น้ำมันเครื่องจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้นะ 10W40 สำหรับรถที่แบบใช้งานมาแล้วแสนกิโล up อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ตัวนี้ก็พอตัวนี้จริงๆแล้วเขาก็บอกว่า for engine over 95,000 กิโลเมตรก็คือสำหรับเครื่องยนต์ที่เลขกิโลเกิน 95,000 นะครับ 95,000 นะกึ่งสังเคราะห์ synthetic ก็น้ำมันเครื่องตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ที่อู่จะให้ลูกค้าใช้แค่ประมาณ 7,000 ถึง 8,000 โลนะแล้วก็เนี่ยหล่อเย็น Honda เป็นของเก่านะครับสภาพก็ยังดูใหม่ๆอยู่ปกติเวลาหมุนเนี่ยมันจะมีเสียงแต่เนี้ยเสียงยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็เรียกว่ามันยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแต่เนื่องด้วยจากว่าลูกค้าอยากนับหนึ่งใหม่การซ่อมบำรุงแบบนี้มันมีทั้งดังเสียพังแล้วค่อยเปลี่ยนกับเปลี่ยนก่อนที่มันจะพังอย่างสายพาน timing คันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเก่านะสภาพก็ยังดีตัวหนังสือก็ยังชัดเนื้อสายพานก็เรียกว่าไม่ได้ปริหรือแตกอะไรนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าเจ้าของก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าใช้มากี่โลแล้วเปลี่ยนใหม่มันก็สบายใจกว่าเพราะมันเริ่มต้นที่เราพวกนี้อยู่แสนโลนะแสนโลเปลี่ยนทีนึงสายพานไดสายพานแอร์สายพาน power พวกนี้เนี่ยตัวหนังสือก็ยังมีชัดอยู่จริงๆเอาผ้าเช็ดน้ำลูบก็ชัดแล้วสภาพจริงก็ยังพอใช้ได้มีปรินิดหน่อยเนี่ยมันนิ่มกว่ากันเยอะมันไม่มีเครื่องวัดนะว่ามันใช้แรงบีบเท่าไหร่นะแต่ว่าเผินๆเนี่ยของใหม่มันก็นิ่มกว่าอยู่แล้วของเก่ามันก็จะแข็งนะครับเพราะมันเจอความร้อนพวกขุยพวกอะไรก็ยังใหม่ยังชัดอยู่อันนี้คือไม่ได้แย่มากนะเดี๋ยวหยิบอันที่แย่ให้ดู อย่างอันนี้เนี่ยเบอร์ก็ยังเห็นชัดแต่บางแล้วอันนี้ชัดเจนเลยเห็นไหมด้านข้างของร่องสายพานมันสึกแล้วก็ร่องมันจะเริ่มคมละอันนี้คือลักษณะของการสึกหรอของสายพานพอบีบปุ๊บเนื้อมันจะมีปริ พวกอุปกรณ์อะไรเราก็ต้องล้างทำความสะอาดเราก็ล้างฝาวาล์วให้มันสะอาดเลยครับเพราะมันจะมีน้ำขังอยู่ตามแผ่นบังเนี่ยเดี๋ยวเราก็มีวิธีไล่นะครับเราก็เอาลมไล่ตามช่องว่างตรงนี้ครับเอาอัดทางนี้ไล่ตะแคงซ้ายเอียงซ้ายเอียงขวาไล่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หมดก็เนี่ยครับล้างของเสร็จแล้วเราก็จะถือของไปหน้ารถ เราจะไม่ใช้วิธีการเป่าลมนะ
ตากแดดนะ
ตากแดดเอา เจ้ากี่แดด เจ้ากี่แดด แล้วตากกันเหมือนเนื้อเลยแดดเดียวสองแดด ตอนนี้เราก็รับรถกลับมาจากช่างไฟแล้วนะนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนเลยชุดสายไฟมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเห็นไหมกล่องเดิมเขาจะยึดอยู่ข้างบนหลังตู้แอร์เห็นไหมฮะ2ปลั๊กเราก็จะไม่ได้ใช้แล้วนะเราใช้เป็นกล่อง3ปลั๊กแทนเห็นไหมมันเสียบกล่องรอมได้แล้วเราก็จะใช้กล่องแบบนี้นะครับสำหรับรถคันนี้แล้วก็อันนี้เรามาอยู่ร้านพิโรธเหมือนเดิมเนี่ยครับสำหรับรถบ้านก็ไม่จำเป็นต้องใช้ head custom นะ head custom ยาวๆที่ผมทำให้ลูกค้าแต่ละคันนะคือสำหรับเคสที่แบบตามหาแรงม้านะนี่ก็ใช้ head จีนทั่วไปได้ใช้ได้เหมือนกันคันนี้มีใส่ปลายด้วยก็เป็นปลายทรง Spoon นะครับ คือสั่งมาแล้วล่ะแต่ว่างานอาจจะต้องขึ้นใหม่ก็เลยไม่มีตัวอย่างจริงให้ดูลูกค้าอยากได้ทรงนี้ ก็เดี๋ยวค่อยมารอดูวันที่ติดตั้งถ้อยเสียเสร็จ กลับจากร้านท่อแล้วนะครับก็นี่ตอนนี้เราอยู่ที่วีโปขั้นตอนสุดท้ายก็คือจูนตอนนี้เราร้อยสายไฟกันครบหมดแล้ว เนี่ยต่อเกียร์ดีขึ้นจากตอนแรกเลยนะ
บางมากเลย
รอบก็ไม่วูบละ
เหยียบสุด
ร้อยป่ะ
ร้อย
บ้าอย่างกับรถมีวีเทคพี่ทำอะไรอ่ะ
จูนไง
<laughs> ถ่ายไปป่ะ
ก็มึง ให้กูตอบว่าอะไรล่ะ
ปะโถเอ้ยรถขี่ลื่นแล้วเนี่ย
เหยียบสุด
โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งรู้สึกได้
เหยียบสุด ดีเลยเนี่ยบอกเจ้าของต้องระวังเรื่องความร้อนมากๆเลย
ก็จะบอกเจ้าของรถแนะนำว่าเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับมีเนียมพัดลมแรงๆสักชุดหนึ่งความร้อนจะลงมาเลยอย่างน้อยก็ประมาณสัก 4-5 องศานะประมาณนี้ตอนนี้ก็จูนกลับมาแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวนี้จะให้ดูเรื่องรอบเครื่องดูที่หน้าปัดก่อนเลยที่หน้าปัดเนี่ยเข็มมันจะเกินขึ้นไปนิดนึงเห็นไหมฮะประมาณสัก 1,050 ดูที่คอมจริงๆนะครับก็ต่างกันนิดหน่อยเดี๋ยวปิดแอร์ ก็ปิดแอร์แล้วนะตอนนี้เปิดแอร์
เข้ากันเป๊ะ
เท่ากันเลยนะครับแต่ว่าเนียนๆแบบนี้มันก็จะขี่ได้สักประมาณ 5-6 เดือนแล้วลิ้นเริ่มสกปรกก็แวะเข้ามานะครับล้างลิ้นก็หายละไม่ต้องกังวลเลย